อันนี้กดแบบเบาๆนะครับนุ่มๆนะครับตัวนี้จะไม่แข็งมากนะครับจะนุ่มนะครับสไตล์นุ่มนะครับ ในกล่องมีสปริงให้สองตัวนะครับอันนี้ใช้สปริงตัวนุ่มนะครับอ่าดูช่วงยุบนะครับอันนี้ยังไม่กดเต็มแรงนะครับ จะปรับหนืดนะครับปรับหนืดนี่ปรับตัวล่างนะครับปรับความหนืดนี่ขันเข้าไปนะครับอันนี้คลายสุดนะครับ อ่า ถ้าเราจะเอาหนืดก็ปรับตัวล่างเข้าไปนะครับถ้าเราจะเอาเวลากระแทกลงนะครับให้มันให้มันซับดีกว่าเดิมหรือว่าให้มันแข็งขึ้นก็ปรับตัวนี้ครับ compression นะครับ แต่ถ้าต้องการให้มันแข็งกว่าเดิมให้ปรับสปริงตัวนี้คลายสุดนะครับเพื่อกดให้มันเห็นผลชัดเจนนะครับอ่าเห็นไหม เดี๋ยวลองขึ้นให้ดูว่ามันนุ่มๆนะครับ การกดนุ่มๆนะครับ นี่ขี่สบายๆนุ่มๆนะครับ ปรับได้สามจุดเหมือนของรถสูตรนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ ใส่ เค แอล เอ็กซ์ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบได้นะครับ สองร้อยห้าสิบยังไม่เคยลองนะ ห้าพันห้าร้อยบาทราคาพิเศษ สำหรับ เค แอล เอ็กซ์ สองร้อยสามสิบอยากวางโช้คแต่ง RCB นะครับโช้คแก๊สแท้ของ RCB นะครับตัวนี้เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาตอนนี้เอาสปริงออกนะครับเดี๋ยวมากดให้ดูนะครับว่าการปรับมันปรับตรงไหนได้บ้างอ่ะขั้นแรกปรับสปริงนะครับปรับตรงเกลียวนะครับปรับสปริงปรับความแข็งของสปริงนะครับปรับแบบเกลียว ยาวได้หมายถึงตรงนี้เลยอ่ะปรับแบบเกลียว ส่วนตัวล่างนี้ตัวล่างนี้เป็นอ่า rebound rebound ปรับเข้าออกนะครับฟังเสียงนะ เนี่ย มีเป็นล็อกเป็นคักเป็นคักนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูอันนี้คือคลายออกสุดนะครับคลายออกสุด ตัวนี้เป็น rebound ตัวนี้เป็น compression compression นี่เอาไว้ปรับช่วงยุบให้มันแข็งนะครับตอนตอนเรากดลงมานะครับมันนุ่มมันอ่อนมันแข็งให้ปรับช่วงยุบตรงนี้ตัวนี้ปรับการคืนตัวความหนืดแต่ตัวนี้คลายออกหมด เดี๋ยวลองลองกดให้ดูนะครับ แกนไดทองนะครับอ่ะตอนนี้ลองกดให้ดูครับคลายออกสุดนะครับ เป็นระบบโช้คแก๊สนะครับอ่า เป็นโช้คเดี่ยวนะครับดูการคืนตัวนะครับ อืม อ่ะกดให้ดูอีกที สามารถไปแปลงใส่บังลมได้นะครับ สร้างสปริงใหม่ใส่เข้าไปนะครับสร้างสปริงเซ็ตน้ำมันใหม่อ่ะนี่คือการคืนตัวอ่ะอันนี้คือแบบเดิมๆนะครับ เอา นี่คือคลายสุดนะครับ ดูการคืนตัวการถีบตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับ rebound นะครับ อันนี้เอาครับ เข้าสูตรแล้วก็ออกสามแก๊กนะครับอ่ะเดี๋ยวกดไม่ไหวนี่ปรับหนืด ปรับหนืดนะครับดูการคืนนะครับนี่เห็นไหมมันลงนะครับมันหนืดนะครับมันสามารถปรับแบบรู้เรื่องนะครับ นี่คือหนืดแบบหนืดมากนะครับ อืม ปรับแบบรู้เรื่องอ่ะ ดูการคืนตัวนะ มันจะค่อยๆถีบคืนนะครับ แต่ถ้าเราให้การมันถีบคืนไวอ่ะคลายออกมาครับ อ่าเนี่ยเนี่ยอ่าตามจังหวะนี่ยังไม่สุดนะครับอ่า นี่นะครับ การปรับ แต่ถ้าปรับคอม ก็ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ มีล็อกนะครับ ปรับแบบล็อก มีบวกมีลบนะครับ ตอนนี้คลายไปไปด้านลบนะครับ คือหมายความว่าคอมออกสุดให้มันนุ่มสุด ถ้าเราต้องการช่วงโดดที่ว่ากระแทกนะครับ แล้วมันนุ่มเกินไปนะปรับตัวนี้ครับ เป็นล็อกครับ มีระดับ อ่า นี่เป็นกระปุกแก๊สนะครับ อ่า มี sub tank มีน้ำมันในนี้นะครับ อ่า ปรับอย่างนี้ แล้วตอนกดลงมาเนี้ย ถ้าปรับ ตัวนี้มันจะแข็งขึ้นนะครับ อ่า ช่วงยุบมันจะแข็งขึ้น การคืนตัว การคืนตัวช้าไวปรับตรงนี้นะครับ นี่ มันสามารถปรับสามจุดนะครับ เหมือนโช้คของรถสูตรเลยนะครับ รถสูตรก็ปรับได้แบบนี้ครับ อ่า นี่คือการคืนตัว โอเคนะครับ